แล้วก็ที่ผ่านมาเนาะสาวกึ่มกับน้องอนันดาก็บ่เคยลืมบุญคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้
โดย
อนับแต่เงินบาทหนึ่งสตางค์หนึ่งเฮาบ่ได้ว่าเงินน้อยเงินหลายเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
เงินทุกบาททุกสตางค์มีบุญคุณกับน้องอนันดาเนาะ
แม่น มีค่าเบิด
บ่ แม่นมีค่าเพราะว่าบ่แม่นสิว่าเออเจ้าสิว่าแต่เงินหลายบ่บ่ทุกบาทพี่น้องเอ้ยเงินทุกบาทมีค่าสำหรับเฮาเฮาสิบ่เน้นว่าเออผู้นี้เงินหลายแล้วเฮาย่องย่อเนาะบ่แม่นพี่น้องเอ้ยสำหรับสาวกึ่มและสาวกึ่มก็คิดว่าเงินน้อยก็สำคัญมีค่าส่ำกัน
แม่น
พอสาวกึ่มก็บ่ได้เป็นคนร่ำคนรวยดอกเฮาก็เกิดมาจากครอบครัวฐานะยากจน
โดย
แต่เฮาก็คือว่าเฮาก็ยังมีบุญที่เฮาจึงมาได้จุดนี้เนาะ
โดย
จังบอกว่าสาวกึ่มก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็บ่เคยประมาทบุญคุณ เอฟ ซี สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง เมื่อนี้เซากึ่มก็ดีใจหลายเนาะมาแจ้งข่าวดี เอฟ ซี แต่เช้าแล้วก็แจ้งข่าวดีน้องอนันดาเนาะ ผู้ที่ได้เงินจะมาออกจากโรงพยาบาลแล้วใส่หนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเงินที่เป็นหนี้เพิ่นเพิ่นให้มาโปะอยู่แสนสี่เนาะพี่น้องก่อนสุดท้ายแล้วก็ได้แล้วรวมเบิดสิเป็นจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจเฮาเด้อพี่น้องเด้อเซากึมบ่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเดี๋ยวสิพาไปหาน้องอนันดากันเลยจ้าปะทุกคน สบายดีน้องอนันดา
สบายดี
โอ้มื้อนี้กินข้าว
เอ้ยเอ้ย
วุ้นเส้นกับ ข้าวเนาะอาหารอ่อนๆก็บ่เป็นหยังกินได้พี่น้องเอ้ยเอาให้เพิ่น
โดย มาเด้อพี่น้องกินข้าวปลาลุง
นอนหลับอยู่บ่คืนนี้
รับบ่รับกันหัวเกือบตีสอง
โอ้ขอยว่าจะนอนขอยว่าจะนอนบ่หลับเพิ่นจะอ่อนอยู่คืนนี้ ข้อยก็นอนบ่หลับคือกันกับสาวไล ซับบ่น้ำตื่นลงมาเข้าห้องน้ำพระราชตื่มเกือบตายโอ้ยว่ะข้อย ว่าพอนอกพื้น
คืนก่อนน่ะนอนหลับแบบ
อืม
คือแบบบ่ได้สนใจโทรศัพท์ บัดเมื่อคืนนี่แบบ อืมแบบเราก็มีความแบบคิดเนาะ
มันมีความเครียดเนาะ แม่นแม่น
จักสิเฮ็ดจั่งใดจักสิอยู่ได้จักมื้อว่าจั่งสิหาเงิน
แบบมันกดดันเนาะบ่ติแหละข้อยไปเห็น
มาให้เพิ่นได้แม่น
TikTok เจ้าก็ไปนั่งไห้เฮียงระบาดเนี่ย บ่ติเด้พี่น้องมันอุก
ระบายความเครียดเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด
แม่นมันไห้มันก็มีแฮงดอก ไห้ออกไปบางเทื่อมันก็มีแฮงเนาะ
หายแล้วมันก็เซา
มันก็ส่วง
แม่น
ลืมบ่ บ่เป็นหยังดอกได้เคลียร์กับเพิ่น ก็คือข่าวดีเนาะมื้อนี้คือสิฮู้อยู่บ่ได้มีข่าวดีมา
มีแต่เอื้อยว่าได้กลับอยู่ดอก
อืมก็จะมาเว้าสู่ฟังเนาะแบบพระอาจารย์เพิ่นช่วยเหลือมาเนาะ พระอาจารย์อยู่นอร์เวย์ผู้เอ้ยนอร์เวย์ไปแคลิฟอร์เนียผู้เก่าเขาแหละผู้เคยซอยมาตลอดพระอาจารย์เพิ่นซอยมาแล้วก็เท่าไร พันหกเลยเนาะ
พันพันหก
<coughs> พระอาจารย์โอนมาอีกมื้อนี้พันหกร้อยเหรียญแล้วก็เอื้อยซาร่าอีกก็พันหนึ่งแล้วก็แม่ชนทิซาน่ะสองหมื่นเนาะ
อื
พี่น้องเอ้ยวานนี่สาวกึ่มออกไปวานนี่ออกออกไปจากตอนลงเยี่ยมน้องพิมพ์สาวกึ่มก็เครียดคือกันพี่น้องเครียดอุกบ่จักสิเอาเงินมาใส่ให้เพิ่นแชทไปหาผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นคอยช่วยเหลือว่ะแชทไปเพิ่นตอบตอบมาแล้วก็โอ้ยสาธุบุญคุณว่ะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อบุญค้ำบุญชูเด้อแม่ชนทิชาเอ้ยสาวกึ่มว่ะลูกก็บ่จักสิไปหันหน้าไปเพิ่งไผว่ะลูกก็คือเห็นแต่แม่หั้นแหล้วว่ะลูกก็ขอบุญขอบคุณแทนน้องพิมพ์เด้อแม่ซอยมาสองหมื่นขอให้แม่ขอให้กลับหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะขอให้แม่แบบว่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขตลอดปีตลอดไปเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานอายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อให้น้องพิมพ์กินก่อนสิบรรยายไปแล้วจังสิเพิ่นขอบคุณต่างหากเอื้อยซาร่าก็นอนก็บ่หลับเพิ่นก็โทรมาคุยกับน้องเพิ่นก็โอ้เอาเว้ามามีหยังเพิ่นว่าก็ขอบบุญขอบคุณไปเอื้อยซาร่าอีกทางอเมริกาก็โอ้ยเอื้อยเฮาก็ค่ะบ่มีเอื้อยเฮาตั้งแต่มื้อที่แรกก็น้องอนันดาอาจอาจสิบ่มีชีวิตในมื้อนี้เนาะน้องอนันดาเนาะ
ม โดย
ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางอันเอื้อยซาร่าเช่นกันเนาะให้เอื้อยซาร่าอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเด้อค้าขายร่ำรวยเนาะเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นเกิดดอกออกผลสามสิบต่อหกสิบต่อร้อยต่อการค้าการขายเอื้อยก็ได้อยู่ดีมีแฮงเป็นห่มโพห่มไทรให้น้องให้นุ่งเด้อเอื้อยเด้อมีโอกาสก็เพิ่นสิมาเยี่ยมมายามเฮาเพิ่นว่าขอให้เอื้อยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจ business เอื้อยก็ขอให้เอื้อยผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะเกิดกำไรอย่างมากมายที่เฮ็ดไปกับบุญค้ำบุญชูเอื้อยสิ่งที่เอื้อยซอยมาพวกน้องก็บ่มีหยังสิตอบแทนได้แต่คำขอบคุณมาหากันก็แต่งข้าวแต่งน้ำสู่กินกินได้อยู่คำหาเงินหาคำมาใส่กับน้องพิมพ์ก็จักน้องอนันดาก็จักสิไปเอามาแต่ไสบ่มี
โดย
<laughs> บ่มีให้เอื้อย <laughs> ข่อยจนเว้าได้สาวสาวอนันดาข่อยออกจากห้องหมอวานนี่ข่อยสั่นข่อยเครียดบัดนี้ข่อยก็ใส่กันก็ทำพามีกันนางไรสิลงมาหรือบ่ลงมาว่าท่าอยู่นี่เมื่อยขาเด้ว่ะ
อืม
แล้วก็แชทแม่แม่แม่ชนทิทาโทรมาแชทมาข้างข่อยข่อยคุยกับเพิ่นสักพักหนึ่งก็โอนเงินมาสองหมื่นโอ้ยเป็นอย่างบุญพี่น้องเอ้ย
พระอาจารย์เหรอ
บุญ แม่น
พระอาจารย์ก็บอกเขามีโทรไปไปหา
ข่อยแชทแต่เว้นพุ่น
โทรตรงมาอีก
ข่อยแชทแต่เว้นแล้วเพิ่นบ่ตอบข่อยก็เลยบ่กล้ารบกวนเพิ่นเพิ่นหักสิตอบมาว่ะรถเพิ่นก็ตอบมาคืนนี่เนาะเพิ่นก็โอ้ยอยากให้พวกเจ้าได้ออกโรงหมอสวยเพิ่นว่าลูกหลานเพิ่นว่าแนวใดก็เมื่อกลับเมื่อรักษาอยู่บ้านเฮาแล้วก็หนี้สินตัวเหลือก็ผ่อนจ่ายไปคือเพิ่นว่าหั้นแหละเนาะสาวไล
อยู่
ก็ขอบุญขอบคุณไปทางพระอาจารย์ทางอันอยู่ทางแคลิฟอร์เนียเช่นกันพี่น้องเอ้ยขอให้พระอาจารย์อายุมั่นขวัญยืนเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพระอาจารย์พวกข้าน้อยก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณท่านคือกันนั่นแหละเพิ่นฮู้แต่ว่าเพิ่นว่า เพิ่นคือสิเฮ็ดบุญร่วมกันมากับเฮาตะกี้เพิ่นว่าคืออีตนเพิ่นว่าพระอาจารย์เพิ่นก็บ่เคยซอยไผ
โดย
เคยซอยแต่เสาหล้าตะกี้ซื้อรถ
เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าโอ้ย ส่งมาให้ว่าหันเนาะจ่ายโรงพยาบาลบางก่อนเพิ่นก็ว่า
แม่น
ซอยได้ส่ำนี้เด้อเนาะ
มามานี่กับ
บัดนั้นก็ยากยากเพิ่นอีกคือเก่า
<laughs> อัน เพิ่นเคยซอยแต่เสาหล้าอยู่หมู่บ้านสายบุญซื้อรถซาเล้งให้ซื้อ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 ล้อนะเพิ่นว่าแล้วก็บ่เคยซอยไผมาก่อนเพิ่นว่า คือสิแม่นเคยเฮ็ดบุญกับ น้องอนันดามาก่อนพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเพิ่นก็ คืออีตนสงสารเพิ่นซะ แล้วก็คือสิว่าเราพระอาจารย์เพิ่นว่าสงสัยข่อยก็เคยเฮ็ดบุญร่วมกับเจ้าบ่เราว่าคืออีตนสงสารก็เลยได้มาซอยเพิ่นว่าสินะ สาวกึมก็ดีใจตื้นตันใจแทนเนาะที่ว่ามีเพิ่นสงสารเมตตาเฮาเนาะ บ่ปาบ่ถิ่มลูกหลาน ตาดำๆเนาะน้องอนันดา กะ โอ้ยคืนนี้ก็นอนบ่หลับ คือ ฮู้หั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยิ้มสวยๆมึงดูบัดนี้ขอบคุณเพิ่นดูบัดนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนเอา ตั้งใจก่อนติเมื่อยติหากันกินข้าวอิ่ม
นึกซื่ออยู่
บ่เป็นหยังมีแต่
นึกเว้าก็
เออ
ตำหน้าตำหลัง
โดยเป็นเป็นคุณแม่ชนทีซาและก็พี่ซาร่าและก็พระอาจารย์สามคน เป็นเงินที่ว่าปลด ก่อนสุดท้ายที่สิเฮาได้กลับบ้านเนาะสาวไลเนาะ
โดย
แต่แต่ว่าผู้ที่ผ่านมาก็มีความหมายทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนับแต่เงินบาทหนึ่งเงินหน่อยเงินหลายเสากึ่มกับน้องอนันดาก็นึกถึงบุญคุณทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ
โดย
เฮาก็บ่ได้เว้าดอกว่า เงินหน่อยเฮาสิบ่เห็นค่าบ่แม่นเด้อพี่น้องเห็นค่าเบิดเงินทุกบาททุกสตางค์ของพวกท่านมีคุณค่าสำหรับเฮาเนาะ
โดย
อ่ะให้น้องอนันดาขอบบุญขอบคุณ
โดย ข้าน้อยก็ขอขอบคุณ เอื้อยเกสรบ่บ่
<laughs> เอื้อยซาร่าเอื้อยซาร่าพี่น้องเอ้ย
อ๋อขอโทษขออภัยเนาะเอื้อยซาร่า แล้วก็
โดยและ คุณแม่ชนทิชา
คุณแม่ชน
ชนทิชา
ทิชาแล้วก็อาจารย์
แมนพระอาจารย์
ที่เพิ่น ช่วยเหลือ
โดย
สิเอิ้นว่าจั่งใดผู้ขาบ่หรือขาน้อย
ขน้อย
ขาน้อยเนาะ
โดย
แบบ คันบ่ได้เงินก้อนนี้ก็คือว่าบ่ได้ออกจากโรงพยาบาลเนาะ
โดย
บ่รู้ว่ามื้อใด
โดย
เงิน แบบ หลายแรง คือสำหรับเราเนาะแบบหาไสบ่ได้เลย
โดย
คันบ่มี อาจารย์หรือว่าเอื้อยพระอาจารย์ กับเอื้อย
ซาร่า
ซาร่า
กับแม่ชนทิชา
แม่ชนทิชาช่วยก็บ่รู้ว่าสิไปพึ่งไผ จักสิไปหาเงินอยู่ทางใดก็ยังบ่รู้
โดย
เพราะว่าแบบบ่มีทางแล้วหั้นนะ
โดย
เว้าไปต่อบ่ได้
เป็นแนวใดคือเว้าต่อบ่ได้
<laughs> มันแบบอยู่ดีๆมันก็หยุดจึ๊กแล้วมันก็
อื
ประสาท
แบบ
มมันมัน
ตอบสนองบ่ทัน
บอกบ่ถูก
คล้ายๆว่าน้องเพิ่นผ่าตัดพี่น้องมันก็เลยสมองบ่ค่อยทำงานเนาะแบบมันช้าเสื่องช้าแล้วก็คิดบ่ออก
แม่น
เบลอๆเนาะอ่ะอวยพรให้เพิ่นน้องอนันดาให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสั้นๆก็ได้อ่ะคำที่เจ้าคิดออก
โดย ก็ขอให้ ทุกคน แล้วก็อาจารย์ พระอาจารย์เนาะ
โดย
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดย
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
อายุมั่นขวัญยืน
ให้ลูกหลานอายุมั่นขวัญยืน
โดยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะมีความสุขเบิดทุกผู้ทุกคน
โดย ข้าน้อยก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าคำใดเว้าก็นึกหยังก็บ่ค่อยออกแล้วเว้าหยังก็เด้อๆดาๆก็ขอโทษขออภัย
แม่น
ทุกคนหลาย
อาจจะเป็นเซากึมฮู้อาจจะเป็นผลการข้างเคียงผ่าตัดเนาะพี่น้อง
ๆ โดย
วางยาสลบสามเทื่อเพราะว่าน้องรู้สึกว่าน้องอนันดานี่สมองช้าเว้าช้าตอบสนองช้าเว้าแล้วก็ลืมเว้าแล้วก็เกอะ
โดย แม่น
แตกต่างจากมื้อแรกที่เซากึมรู้จักเพิ่นเด้อพี่น้อง
โดย
แม่เพิ่นยังว่า
เด้อ
แม่น
อั่น
เอามือลงก็ได้บ่เป็นหยัง
โทรมาแล้วอั่นถามว่าฝนตกสามเทื่อสี่เทื่อจนแม่ท้วงว่าเป็นหยังคือเว้าหลายเทื่อแท้ว่าฝนตกถามฝนตกบ่แม่
อืม แปลกอหลีเซากึมเห็นเราว่าสิเว้าเราลืมแล้วว่าให้พี่เกสรบ่เราว่าเออแปลกเนาะว่าน้องน้องอนันดาเราเปลี่ยนไปหลายเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นบ่บ่ให้ถือสาเพิ่นเนาะให้กำลังใจคนป่วยเพราะว่าเพิ่นก็
โดย
อาจจะมีภาวะเฮาผ่าตัดใส่ยาสลบหลายบางคนเผลอๆแบบป่วยเนี่ยก็เป็นโรคซึมเศร้านำเดะมีโรคซึมเศร้าพอพอมีความเครียดที่เซากึมแบบเคยเคยเห็นเนาะเคยอ่านในอันเอ่อ
โดย
YouTube นะพี่น้องแบบคนป่วยบางเทื่อเฮาคิดหลายก็เป็นโรคซึมเศร้า
โดย
แต่พระอาจารย์เพิ่นก็ยังเว้าอย่าบ่ให้เจ้าคิดหลายเพราะว่าย้านเครียดมันสิเฮ็ดให้มีผลอ่าต่อการฟักฟื้นและเฮ็ดให้อ่าหยังก็พยาธิเฮามันนานเซา
โดย
มีแต่เมื่อกินยากินข้าวดูแลตัวเองคลำสิ่งสำคัญคืองดอาหารปลาแดกตะโละแป้งนัวแบบ
โดยแนวมันแสลงเนาะ
อาหารรส เอ่ออาหารรสจัดอาหารที่เพิ่นบ่ให้กินเฮาก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
โดย
ดูแลตัวเองดีๆเวียกหนักเฮาก็บ่เฮ็ด
โดย
อันข่อยข่อยน่ะว่านนี่ข่อยสิออกชวนเจ้าเมืองแต่ว่านี่ข่อยใจข่อยอยู่ลาวพู้นตั้งแต่ห้าโมงเช้าตั้งแต่ตีห้าว่านนี่ข่อยตื่นลุกมานะสาวข่อยแชตมาแชตมาว่าโอ้ยว่ามื้อใดมึงสิได้มาเพิ่นว่าเว้าตามภาษาหลานกันนะสาวเนาะยังบ่ฮู้ว่าว่ามื้อนี้แหละสิเข้าไปเคลียร์กับเพิ่นน่ะคือสิได้เมื่ออยู่ดอกว่ะคิดว่ามันสิง่ายว่านี่เป็นหยังวะเพิ่นส่งรูปน้องสาวมาให้นอนอยู่ในเตียงเอ้าเป็นหยังวะ
โดย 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 อืม
เอ้าเพิ่นไปกินแกงหน่อไม้ว่ะ
เพิ่นกินแนวแสลงเนาะ
กับตำมะฮุ่งเพิ่นว่าเอ้าไปไปกินในนั้นว่ะ
อ๋อ มีแต่แนวพิษ
คิดว่ามันบ่เป็นหยังว่ะผ่าตัดยังบ่เดือนซ้ำไป บอกความบอกความอันขี้เดียดจะอายเนาะพี่น้องหักหักบ่มีหยังมีแต่เมื่อยหักสิตาย
โดย
หักลมหักแรงจะอยากขาดว่าจะคมเฮ็ดนะสาวกะเอาไปห้องหมออยู่อันห้องหมอทหารอยู่ลาวเนาะแล้วก็เพิ่นแจ้ง ขามมาหมุกวานนี่ตอนตอนสวย
โดย
ขามมาหมุกฮอนหมุกปุ๊บเขาเจ้าก็ใส่ยาล้างท้องให้ <coughs> ใส่ยาล้างท้องให้เขาเจ้าก็ดูดเสลดในปากออกเด้น้องพิมพ์เขาเจ้าก็ใส่ในปากแล้วก็ใส่
อืม
แหย่แหย่แหย่ปัสสาวะแหย่แหย่ทรงคันบ้านเฮาล่ะแหย่ปัสสาวะแล้วเขาเจ้าก็เอาอันอันแนวดูดน้ำน้ำลายออกจากปากแล้วเขาเจ้าล้างท้องเลยแล้วก็ล้างเอาแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อเพราะว่าลำไส้มันสิติดเชื้อยาลำไส้อุดตันบัดนี้
โดย โดย
ยาลำไส้อุดตันแล้วสิเฮ็ดสิได้ผ่าไส้คือน้องพิมพ์มาเด้คือน้องอนันดาเด้
โดย
ก็เลยว่าเออเป็นคือน้องอนันดามันเป็นแบบ ภาวะแทรกซ้อนเนาะ
แม่น
และบัดนี้เพิ่นก็บ่ให้กินข้าวเลยพี่น้องเพิ่นให้เพิ่นให้แต่น้ำเกลือแล้วก็อาหารแบบทางทางทางอนันอนันดากินน่ะนะ เซากึมก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังทางการแพทย์เนาะ
โดย แม่น
กะจมเมื่อคืนนี่ก็ เก้าโมงสิบโมงกลางคืนก็นอนบ่หลับแม่ก็โทรมาหาแบบ แม่ก็มาบ่ได้ถามมาเนาะมีแต่น้าสาวกับกับน้องมามาโรงหมอหมู่ที่แต่ว่าดีต่อเพิ่นใกล้ใกล้กับสวรรณเขตอยู่ตรงข้ามกันเลยกับกับกับสวรรค์น่ะนะ
โดย
ก็ลิ้วมาหมุกกับ มาหาหมอบางเฮาเฮาอัน ผ่าตัดนั่นแหละน้องอนันดาเพิ่นก็เหตุการณ์แบบมีประวัติอยู่แล้วเพิ่นก็ทำการแบบช่วยเหลือแล้วก็
แม่น
เพิ่นก็ คุณหมอประจำตัวเพิ่นก็เข้ามาจัดการ แล้วก็แม่กันคือว่าแม่ก็นอนบ่หลับเป็นห่วงลูกเนาะแล้วก็ข่อยก็ห่วงเลาข่อยก็นอนบ่หลับ
โดย แม่น
ตื่นลุกมาเข้าห้องน้ำก็ล้มอีกโอ้ยว่ะเกือบเกือบตายอยู่นี่เนาะ
อือฮึ อือฮึ
<laughs> สิเป็นข่าวนะหนึ่งซะแล้วเนาะโอ้ยว่ะ
สิได้ สิได้กลับบ้านก็บ่ได้กลับแหล้วเนาะ <chuckles>
พลาดอยู่ห้องน้ำแม่นเพราะว่า <coughs> ห้องน้ำมันเป็นมันเป็นกะโหลลื่นน่ะนะมันบ่แม่นกระเบื้องแบบหยาบนะพี่น้อง
โดย
คือว่าแหละเฮาเฮาพักห้องราคาถูกมันก็บ่ได้หรูหรามันก็แบบ
โดย
ตามยถากรรมอะนะอนาถาว่าซั่นซะเออ
อือฮึ
ก็เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะมันมีทั้งเสียงหัวเราะรอยยิ้มกับเสียงร้องไห้
โดย
พี่น้องเอ้ยมัน
อือฮึ
จักสิบอกว่าบรรยายจังไดเนาะสำหรับคนอื่นที่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ดีสำหรับเฮาก็คิดว่าเฮาสุดความสามารถแล้วเซากึมก็ได้
อะฮะ แม่น
บางเทื่อก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจเฮาเนาะผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ก็ ขอความกรุณาเนาะพี่น้องแต่ว่าคันคือว่าเป็นความสุขของท่านก็ปล่อยไปเนาะเซากึมบ่ได้เก็บมาใส่ใจดอก
โดย
อันที่ลบๆนะแต่ว่าสิ่งที่บวกๆก็เอาเป็นกำลังใจก็ขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดย
น้องอนันดาก็เช่นกัน เฮาได้ชีวิตใหม่แล้วเพิ่นให้ชีวิตใหม่เฮาแล้วเฮาก็เบิ่งเอาบัดนี้
โดย
แล้วก็เบิ่งแยงเจ้าของ พระอาจารย์เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวสิโทรมา เบิ่งอยู่เป็นไดอาการถามไถ่ แต่เซากึมก็สิ ไปจอบเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อยแล้วเบิ่งก่อนเบิ่งเรื่อยๆอาจจะแบบว่าคันมีงบเพิ่นว่าให้พามา อ่าอิหยังก็เช็คฮอดเวลาก็สิพาไปเนาะพี่น้องเนาะแต่อาจสิบ่ได้อัปเดตทุกมื้อคือจังอัน YouTube ช่องอื่นๆเพราะมันอยู่ไกลกันพี่น้องเอ้ย
แม่น อยู่ไกลกันหลาย
ร้อยลักพู้
หลายกิโล
ทางแบบบ่ดีบัดนี้เนาะ
โดยทางบ้านนอกมันลุกรังอันนี้
อืมแม่น
ยามนี้แฮ่งหน้าฝน
เข้าบ่ได้อีก
แม่น แต่เบิ่งบัดเราเมือนี่สิเป็นจั่งใดเพราะว่า
อืม
แม่ว่าฝนตกคุมื้อเลย
อืม
ก่อนสิเมื่อก็ต้องถามเพิ่นที่ว่าเที่ยวไปเที่ยวมาตลาดก่อนว่า
แล้วก็มีเมื่อวานนี้พ่ออันนะเพิ่นอยู่อิหยังก่อเมืองหยังก่อผากเงินมาวานนี่อันเพิ่นผากมา
ต้องไปทางใด
สองพัน บาทเพิ่นให้ซอยเพิ่นว่าสิ
อืม
อันจะสู่ขวัญผูกแขนอยู่แม่นบ่เมื่อนี่เพิ่นว่าก็เลยว่าโดยผูกอยู่ว่าเพิ่นแล้วว่าพ่อขอพ่อผากเงินพันหนึ่งให้น้องอนันดาพันหนึ่งเพื่อเป็นอ่าสู่ขวัญพันหนึ่งเด้อเพิ่นว่า
โดย โดย
และพันหนึ่งพ่อสิซอยเหลือค่ายาค่าพยาบาลเพิ่นว่า
โดย
ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อเพิ่นเนาะอันนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้
โดยขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆเนาะ
โดยและก็ที่ผ่านมาเนาะเซากึมกับน้องอนันดาก็บ่เคยลืมบุญคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อนับแต่เงินบาทหนึ่งสตางค์หนึ่งเฮาบ่ได้ว่าเงินน้อยเงินหลายเด้อพี่น้องเด้อ
โดย โดย
เงินทุกบาททุกสตางค์มีบุญคุณกับน้องอนันดาเนาะ
แม่นมีค่าเบิด
บ่ แม่นมีค่าเพราะว่าบ่แม่นสิว่าเออเจ้าสิว่าแต่เงินหลายบ่บ่ทุกบาทพี่น้องเอ้ยเงินทุกบาทมีค่าสำหรับเฮา
แม่น
เฮาสิบ่เน้นว่าเออผู้นี้เงินหลายแล้วเฮาย่องย่อเนาะบ่แม่นพี่น้องเอ้ย สำหรับเซากึมและเซากึมก็คิดว่าเงินน้อยก็สำคัญมีค่าส่ำกัน พอเซากึมก็บ่ได้เป็นคนร่ำคนรวยดอกเฮาก็เกิดมาจากครอบครัวฐานะยากจน
โดย
แต่เฮาก็คือว่าเฮาก็ยังมีบุญที่เฮาจึงมาได้จุดนี้เนาะ
โดย
จังบอกว่าเซากึมก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็บ่เคยประมาทบุญคุณ เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีที่ผ่านมาเนาะ เฮาสิเป็นจังไดเฮาก็นึกถึงบุญคุณผู้ให้ ให้ชีวิตเฮาจังซี่นะน้องพิมพ์น้องอนันดาสำหรับเอื้อยเนาะ
โดย
แม่นเฮาสิ
แม่น
จากกันกลับไปแล้วบ่ได้ไปหากันเซาติดต่อก็ นึกถึงเอาย่อมือเอาเจ้าไปได้ไปบวชก็นึกถึงให้ แบบว่าคันสิเว้าข้อยก็เว้าภาษาแบบทางพุทธบ่เป็นเนาะแบบหยังก็ คันเฮาไปทำบุญน่ะแบบว่าไปอันนั้นก็ไปบวชหั้นนะเฮาก็ภาวนาถึงเพิ่นอธิษฐานจิตบ่ให้เพิ่นได้บุญอยู่ดีมีแฮงหลายๆผู้ใหญ่ใจดีที่ผ่านมาให้เฮานึกถึงเพิ่นเนาะ
โดย
เดี๋ยวบางเทื่อก็ ให้จะเดี๋ยวข้อยสิแลกไลน์แม่ชนทิชาให้เจ้าบางเทื่อยังเพิ่นอยากอยากแชทอยากคุยหาว่าเพิ่นซอยมาหลายนมชั่วนี่เด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นซอยนี่ป๊าบ่แม่นมัน
ทั้งนมทั้งเงินลูก
เฉพาะแต่นมนี่บ่แม่นหมื่นบาทแล้วบ่จักเพิ่นซื้อมาซอยนี่เซากึมแบบป๊าสุดยอดของสุดยอดเลยตื้นตันใจเพิ่นอะลี พี่ไกสอนก็จากซอยอยู่แต่เพิ่นผัด อยู่เนเธอร์แลนด์เพิ่นว่าเวียกเพิ่นก็บ่สบายแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นเคยซอยผ่านมาก็ได้
โดย
พี่รอก็ค่านวดช่วงนี้นวดหลายเพิ่นน่ะ
อ่าฮะ
ไปอยู่ต่างต่างแดนพี่รอก็ให้กำลังใจน้องตลอดมาขอบขอบใจพี่รอเนาะแล้วก็ ไปทางพี่คมนำตลอดมาที่ฮักพวกน้องบ่ปาบ่ถิ่มกำลังแรงใจพี่คมพี่เอแล้วก็แม่แตนเมืองพล มีกำลังใจดีๆให้กันพี่น้องเอ้ย มันเป็นสำนังละครเรื่องนึงที่มันเดินทางมาไกลจนแบบ สองเดือนเนาะสไล
โดย
ไปสิไปอยู่ได้เนาะสองเดือน ข่อยเป็นคนโรคจิตเวชเนี่ยข่อยก็เป็นโรคซึมเศร้าพี่บ้าพี่บอข่อยเวลาประจำเดือนสิมาก็เอาเองสวิงไปผู้นั้นผู้นี้แล้วหักบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยหักแพงกันคือเก่ากับน้องพามีกับสาวไลก็ได้ ตลกพี่น้องพี่น้องเห็นเบื้องหลังของของ
อ้าว
ของซุเฮาอยู่นำกัน
ยาม ยามหายก็ขี้ริซีเรียส
แม่น
ยามนั้นก็หยอกกันให้อันหายเครียด
อืม แม่นอันเว้าอหลีพี่น้องให้เห็นหลังไมค์ให้เห็นตบหัวกันหยอกกันได้เด่นกันน้องกันนงนะเบิ่งมานี่ดูบิดหูนี่จักบาทดู
เบื้องหน้ากับเบื้องหลังเนาะมันก็
ก็ยอมแล้วเนาะเราเป็นน้องเราก็ต้อง
สิสิบ่คือกันแหน่ก็
แม่น
เบื้องหน้ามันก็สิแบบ ซีเรียสแหน่จักหน่อยแบบ <laughs> จั่งใดอะ
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ตอนได้ยินข่าวว่าเอื้อยสลาเบิ่งไปหาสลายก่อนเอื้อยสลากับพี่อันกับพระ
สบายดีเด้
กับเอาปันอากาศออกในเสี่ยวฟังเนาะสิว่าให้พระอาจารย์ฟังนี่คืนนี้เต้นดอเต้นดองได้เงินพระอาจารย์ซอย
อ ว่าบ่เต้นบ่เต้นแน่นอนดีใจเพราะก็นั่งนั่งกลุ่มนั่งสิ จักคิดบ่ออกบอกบ่ถูกเนาะโอ้ย
ซอกบ่เข้าเนาะ
จักสิเฮ็ดแนวใดจน
คิดบ่ออกซอกบ่เข้า
พระอาจารย์โทรมาเพิ่นก็ถามเนาะว่า สิเอื้อยสลาซอยได้ส่ำใดเพิ่นว่าคันมันขาดเหลือเดี๋ยวพระอาจารย์สิอั่น ซอยตืมเพิ่นว่า
แม่น
โทรหาเอื้อยเอื้อยก็บอกซอยเท่านั้นเท่านี้เนาะพระอาจารย์ก็บอกเท่านั้นเท่านี้บ่ให้น้องดีใจจั่งใด
โดย
โอ้
ข่อยบ่
ย
ข่อยมีหวังแต่ข่อยออกมาจากตึกอันนี้แล้วแรงว่านี่หาโมงหลังจากเคลียร์กับการเงินเขายังบ่จบเนาะข่อยลงแต่น้องลงแต่ห้องน้องของอนันดาข่อยก็วีนยังไงพี่น้องข่อยอารมณ์เสีย ข่อยบอกข่าวเขามีลงมาแม่ว่ะ อยู่ยังอยู่หั่นว่าเครียดเนาะบ่จักสิไปหาเงินอยู่ไสลงไปปุ๊บเว้ากับแม่ชนทิซาหานาทีแม่ชนทิซาก็โอนมาให้เลย สองหมื่น บาทโอ้ย ยกมือยอมือแม่เอ้ยแม่อยู่ใกล้กันลูกสิกราบแม่งามๆเด้อว่าไม่ใช่บ่จักความเฮ็ดว่ะ แล้วข่อยมีหวังเลยเด้หลังจากแม่ชนทิซาโอนมาปุ๊บ ผู้ต่อไปกับเป้าไม้เอื้อสาระกับพระอาจารย์โอ้ยบุญอะไรเนาะพี่น้องบุญคำบุญสู้เด้อเนาะซอยเรือพวกลูกอะไร
ขอกราบพระคุณไอ้เป็นอันใหญ่หลวงเนาะที่ว่า มันสิว่าจั่งใดไอ้ คือไอ้ ก้อนเมฆสิมาทับหั้นนะแล้วมีผู้มาซอยหั้นเนาะ
แม่น แม่น
เว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะ
แม่น
มันดีใจแรงหั้นนะเพราะว่านอนคิดกับเอื้อยเพิ่นก็นอนแบบบ่หลับก็คือเว้ากัน
โดย
เอื้อยก็ฮ้ายแหน่ก็สิหยุมหัวกันแต่ละ <laughs> ก็โอ้ยเอื้อยเอ้ยน้องก็จักสิเฮ็ดจั่งใดน้องก็คิดบ่ออกบอกบ่ถูกว่ะ ฮู้เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาบัดนี้ขอไอ้ก็ขอขอบพระคุณเนาะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แม่ชนนิชาแล้วก็เอื้อยสลาแล้วก็พระอาจารย์เนาะก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ก็ให้กลับคืนไปหา
แม่น
ทุกๆคนเด้อที่ว่าช่วยเหลือน้องอันอนันดาเนาะ ข้าน้อยก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเอื้อยสลาแล้วก็พระอาจารย์แม่ชนนิชาแล้วก็ทุกๆคนที่ว่าช่วยเหลือน้องมา
โดย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ
โดย
จักสิเว้าจั่งใดเว้าบ่ออก
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเนาะ
<laughs> ดีใจเนาะ โดย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องไอ้เบิ่งกึมสิปินหน้ามาหาเจ้าของได้บาดมัวแต่ว่าคนอื่นอาชีสิบ่เห็นมึงสิเว้างามๆก่อนกราบงามๆก่อนบาด
งามเด้มื้อนี้
มื้อ <laughs>
เอื้อยก็งาม
ชาทาปาก แบบว่าดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยดีใจแห้ง
เอื้อยเปิดประตูเข้ามาป้าโตว่ะ
ค่ะค่ะว่าดีใจแห้งสิไปสิไปอันอันสิไปเอาหับเงินพระอาจารย์ก็เอ้ยสลาก็เลยดีใจอย่างแห้งก็เลยโอ้ยแต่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 
ถ้าบ่ได้สามคนนี่ก็โอ้ยเนาะบ่
แม่น แม่นเอ้ยสลากับพระอาจารย์ กับแม่ชนทิชา
ก็เว้าอยู่ว่าโอ้ยเอ้ยพระอาจารย์เพิ่นช่วยมาแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนนี้เพิ่นสิช่วยเฮาอีกอยู่บ่วะเออก็ลองจั่งใดก็ลองเสี่ยงเบิ่งแหละว่าซั้น
แม่น แม่นเฮา
ก็ขอไปเพิ่นอีกเออเฮ็ดจั่งใดเฮาอยากออกเพิ่นว่า
โซตาย แม่ ใช้กระเป๋าเลยให้เราพี่ไปจิกจับ
มี มีเงินบ่มีเงินเพิ่นสิช่วยบ่ช่วยก็ต้องเสี่ยงเบิ่งแหละ
นี่จะเสียง แม่น แล้วสันบนหนทางเนาะคนห้ามทางตายเลยพี่น้อง
ก็ว่าเพิ่นก็เว้าแบบบ้านๆแบบไอ้เอื้อยน้องฮักแพงกันเนาะ
อืม
ไลมึงน่ะโทรไปแหมโทรไปหาพระอาจารย์
<laughs> เนี่ยมาเฮ้ยเนี่ยมา
น้องก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องอาบน้ำแล้วน้องสิโทรไปเนาะพอดีพระอาจารย์เพิ่นโทรมาก่อนเออ
บ่บ่าวฮามีโทรหาตะมีตะหมอบ่าวฮามีโทรหาเพิ่นแต่สกึมสกึมเพิ่นว่าโทรโทรหาดูพระอาจารย์น่ะเอาโทรดิว่าว่าเออภาษาเอ้ยน้องเนาะโทรดิกูโทรแล้วมื้อน่ะว่ากูก็บ่จักสิว่าแล้วกูอายเพิ่นเด้พามีเอ้ยว่ามึงโทรแม่ว่า
บ่ทันได้โทรหาเพิ่นเนาะ โดย ก็เว้ยไลมึงโทรแม่ไล <laughs> ก็เว้าไปว่าเอ้ยเดี๋ยวน้องสิโทรอยู่น้องอาบน้ำก่อนว่าเข้าไปอั่นอาบน้ำแล้วพอ้ดีออกมาเพิ่นโทรมาก่อนเนาะ
<laughs> นี่กันโทรนะพี่น้อง แม่นก็แบบโอ ย เขาสิเว้าแล้วก็
ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลาย
เพิ่นเอิ้นว่าได้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายเนาะสาวไลเนาะแบบเพิ่นมาต่อชีวิตมาปลดหนี้ปลดสินให้สิได้กลับบ้านเพิ่นว่า
ๆโดย
พระอาจารย์ว่าเออพระอาจารย์ก็อีตนของสารจุเจ้ามันก็คือเห็นเนาะเพิ่นว่าก็
ก็อยากให้กลับบ้านเพิ่นว่า
แม่นก็เลย
ส สงสารน้องอนันดาแหน่เพิ่นว่า
แม่นแม่น
เฮ็ด เบิ่งสีหน้าคือสิแบบกุ้มแรงหลายเนาะเพิ่นว่า
แม่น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 กะจักสิว่าจังใดเนาะพี่น้อง กะ โซกึมกะมาฮอดจุดหมายปลายทางฮอดมื้อนี้ก็ย้อนว่าพระคุณความฮักของ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะโซกึมก็บ่มีหยังหลายโซกึมก็อยากขอบบุญขอบคุณบัดสุผู้สุคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะผ่านมาโซกึมก็เฮ็ดเต็มที่และโซกึมก็ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อกับ เอฟ ซี กับพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคนเนาะ
โดย
ก็สิฮอดบ้านฮอดเฮือนก็มื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบุญขอบคุณไปทุกหม่องทุกบ่อน บ่มีหยังสิเว้าเลยตอนนี้ ใจนี่ตื่น
มันตื้นตันแรงเนาะเอื้อย
ตื้นตันแล้วก็ดีใจแล้วก็ การค่ารักษามันบ่เป็นน้อยๆเด้พี่น้องน้องน้องพิมพ์นี่น้องอนันดาซะกึมเชื่อว่ามันเป็นแบบ ในสายสาย YouTube มันเป็นแบบว่าประวัติศาสตร์เลยพี่น้องเกือบล้านบาทเงินล้านบาทมันบ่น้อยๆเด้พี่น้อง เออพี่น้องก็นั่นย้อนย้อนบุญคุณของ เอฟ ซี แล้วก็บุญของน้องอนันดาเนี่ยที่มีบุญเด็กคนเมตตาสงสารได้ช่วยเหลือเพิ่นเนาะและกับต่อไปนี่ก็ยังเหลืออยู่ สามแสนเพิ่นก็ให้น้องไล่ผ่อนจ่ายน้องไล่กับหับปากเพิ่นแล้วก็เฮาก็บ่ได้ตัวบ่ได้โกงบ่ได้หนีไปไสพี่น้องเอ้ยพอมีหลายๆคนเพิ่นยังเฮาบ่บ่ใช้ยันนี้อยากซัดย่านเฮานี่ซักดาบเพิ่นว่าซึ่งเฮาเฮามีจิตใจสำนึกว่าเฮาเป็นหนี้เพิ่น
โดย โดย
เฮาก็ต้องใช้เนาะสาวไล เพราะว่าซั่นน่ะจึงบอกเซาไล่แล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วก็บ่ป้าบ่ถิ่มกันดอกพี่น้องเอ้ยแล้วก็เงินก้อนที่จะใช้หนี้เพิ่นก็คือใช้หนี้เพิ่นถ้าเป็นไปได้มีผู้ใหญ่ใจดีเอออีต้นได้เซากึมฝากใช้หนี้ให้เพิ่นแหน่เซากึมก็ต้องแจ้งมาทางเพิ่นอยู่แล้ว
เดือนละสองพันก็คันมีหลายขาน้อยก็สิจ่ายหลายเนาะเพราะว่า
แม่น ให้มันเบิดแม่นให้มันสมมุติว่ามันเบิดก่อนกำหนดก็ดีเฮาก็บ่เป็นหนี้
โดย แต่ว่า แต่ว่าสัญญานี่ก็สอง สองพันขาน้อยก็ยังว่าสู้บ่ไหวแล้วขาน้อยว่าเพราะว่า
แม่น แม่น
เฮ็ดงานอยู่คนเดียวขาน้อยว่า
แม่น โอเค
เพิ่นก็เลยว่าโอ้จั่งใดก็ต้องให้มันสูง
เดี๋ยวจังไหนเฮาจัง จักโมงแล้วตอนนี้เฮาสิเข้าไปอันทอนเงินพระอาจารย์ฝากให้เนาะกับเอสลาฝากมาส่วนเอสลาเพิ่นก็ฝากบ่ได้ดอกพี่น้องเป็นวันอาทิตย์เพิ่นฝากมาซอย หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์เซากึมก็สิเอาเงินสำรองจ่ายก่อนแล้วก็เอสลาเพิ่นฝากมาตำหลังเฮาเคยคุยกันตลอดเพราะเอสลานี่เขากึมเชื่อใจเพิ่นเนาะเพิ่นเว้าเพิ่นต้องเฮ็ดให้ได้เพิ่นเคยซอยเหลือน้องอ้อมมานี่ผลักดันเฮือนน้องอ้อมจนแล้วเด้เท่าไร
โดย
กันหลายๆคนก็ซอยกันแต่มีเอสลาเป็นเป็นเป็นผู้นำผู้รักตัวตั้งตัวตีเฮือนน้องอ้อมระดับ สามสี่ แสนบาทกับเพิ่นมาเฮ็ดมาก่อนกันหลายๆคนที่เซากึมบ่ได้เอ่ยมาพี่น้องเอ้ยเอ้ยซาร่านี่เซากึมบอกว่าสุดยอดลาวเนาะแล้วก็เงินหมู่ลาวหลายๆคนแต่ว่าส่วนนักกับมันเงินลาวแหละซอยเหลือคนลาวมานี่หลายอยู่หลายแสนบาทนับบ่ได้แต่กับคนอื่นก็มีคุณค่าสำหรับกันมีมีคุณค่าทุกๆคนเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าแต่เอ้ยซาร่าดอกเงินทุกคนก็มีคุณค่าแต่เซากึมอยากเอ่ยชื่อย้อนว่าครั้งนี้ถ้าบ่มีเอ้ยซาร่าน้องอนันดาก็บ่มีชีวิตต่อถึงปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากเอ่ยชื่อเพิ่นเป็นพิเศษเนาะผู้นำกันแต่จังได้กะยาพี่น้องขอให้ทุกคนได้บุญกุศลนำกันเนาะหลายๆพี่น้องในครั้งนี้เซากึมกับบ่มีหยังสิกล่าวแล้วก็อวยพรใส่ให้ทุกคนเด้อคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยพี่น้องจนกว่าจะกลับไปส่งน้องอนันดาฮอดเฮือนคลิปนี้เซาไลกับเซากึมก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลาอันมีค่าเนาะ
โดย
มาเบิ่งคลิปเซากึมก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเซากึมกับน้องไลก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
สบายดี